สวัสดีครับพี่พี่น้อง วันนี้พ่อพ่อกับเขยเม็กพี่น้องวันนี้เลยเลิกเลยย่ำ ไถหน้าพี่น้องไถหน้าเขาเอิ้นไถโหดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าวันนี้เขยห้วยเม็กสิมาบอกวิธีการ ตั้งผานไถพี่น้องมีคนถามมาหลายคน สร้างรถไถแต่ว่าสไตล์ของไอ้เขยการตั้งผานไถใส่หน้าดินแกนไอ้เขยเฮ็ดแบบไหน ไปเบิ่งกันครับ นี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ผานหลัง เห็นว่าไถบ่เข้าพี่น้องเพราะว่าดินมันแกน นี่ก็ไถบ่เข้าพี่น้อง เห็นไหม ก่อนกี่ไถ ผานหลังไอ้ขี้ขี้เมานี่ บ่ลงเลยพี่น้องเนี่ย นี่พี่น้อง อาร์มด้านขวานี่แขนตัวนี้ไอ้เขยที่ตั้งเกลียวจนสุดเกลียวเลยพี่น้องเนี่ย ตั้งจนสุดเกลียว ส่วนตรงนี้ ก็สิเหลืออยู่เกลียวจากนี้มานี่ก็เหลืออยู่หกสิบเซนพี่น้องเพื่อต้องการ ต้องการในหางเนี่ยผานสามผานหน้านี่ยก แล้วให้ อ่าสองผานหลังนี่ต่ำพี่น้อง อ่าถ้าเฮ็ดแบบเคยเคยเนี่ยเบิ่งครับ ขานไถสิเป็นแนวไหนพี่น้องวิธีตั้งผานใส่หน้าดินแกนนะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งความแตกต่างพี่น้อง นี่ครับ ก้อนปรับ เห็นผานขี่เมาตรงข้างหลัง บ่มีร่องรอยเลยพี่น้องเห็นบ่ นี่หลังปรับพี่น้องเบิ่งความแตกต่าง เป็นได นำไปปฏิบัติเด้อพี่น้อง